คนธรรพ์ศิลปินแห่งสวรรค์และผู้เฝ้ารอเนื้อคู่ ตอนที่สอง จากผู้ขับกล่อมสู่ผู้ถามธรรม เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อนเราได้ทราบถึงกำเนิดและที่อยู่ของเหล่าคนธรรพ์แล้วว่า ท่านคือศิลปินแห่งสวรรค์ บัดนี้เราจะมาพิจารณาถึงบทบาทของท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นบทบาทที่แสดงให้เห็นถึงปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ของศิลปินผู้ร่าเริง แม้โดยธรรมชาติแล้วเหล่าคนธรรพ์จะมีความสุขอยู่กับการขับร้องและดนตรี แต่ด้วยบุญเก่าที่ท่านได้เคยสั่งสมมา โดยเฉพาะบุญจากการรักษาศีลและมีจิตใจที่อ่อนโยน ก็ทำให้คนธรรพ์จำนวนมาก มีสติปัญญาและมีความสนใจในธรรมะอย่างลึกซึ้ง ท่านจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นนักปราชญ์และผู้ใฝ่รู้อีกด้วย หนึ่ง คนธรรพ์ในฐานะผู้เข้าเฝ้า และผู้ถามปัญหาธรรม ในพระไตรปิฎกมีพระสูตรหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ชื่อว่าปัญจาลจันทสูตร ในพระสูตรนี้ได้เล่าถึงปัญจาลจันทะ ซึ่งเป็นคนธรรพ์ตนหนึ่ง ได้เข้าไปทูลถามปัญหาธรรมกับพระพุทธองค์ในเวลากลางคืน ปัญหาที่ท่านถามนั้นไม่ใช่ปัญหาตื้นๆเลยโยม แต่เป็นปัญหาที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การได้เฉพาะซึ่งอัตภาพหรือตัวตนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรหนอ พระพุทธองค์ได้ทรงเมตตาแสดงธรรมตอบปัญหาของคนธรรพ์ตนนั้น โดยอธิบายถึงเรื่องขันธ์ห้า ว่าอัตภาพนี้ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริง แต่เป็นเพียงการประชุมกันของรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณเท่านั้น เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า คนธรรพ์นั้นไม่ได้มีแต่ความรื่นเริงบันเทิงใจเพียงอย่างเดียวโยม แต่ท่านยังมีปัญญาที่จะครุ่นคิดพิจารณาถึงปัญหาเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตได้ และเมื่อเกิดความสงสัย ท่านก็รู้จักที่จะเข้าไปหาผู้รู้ที่ประเสริฐที่สุดคือพระพุทธเจ้า เพื่อแสวงหาคำตอบ สอง คนธรรพ์ในฐานะผู้มีทิพยจักร ในหลายเหตุการณ์เหล่าคนธรรพ์ยังปรากฏกายในฐานะเป็นพยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เพราะท่านเป็นเทวดาที่มีตาทิพย์สามารถมองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นได้ เช่น ในขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ เหล่าคนธรรพ์ก็ได้มาประชุมพร้อมกับเหล่าเทวดาเพื่อชื่นชมในพุทธานุภาพ หรือในขณะที่มีพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณปรินิพพาน เหล่าคนธรรพ์ก็จะทราบได้และมาทำการบูชาสักการะ อุปมาเหมือนนักปราชญ์ในราชสำนัก หากเหล่าเทวดาชั้นสูง เปรียบเสมือนพระราชาและเสนาบดี เหล่าคนธรรพ์ก็เปรียบเสมือนราชบัณฑิตหรือกวีประจำราชสำนัก หน้าที่หลักของท่านคือ การสร้างสรรค์ศิลปะ เพื่อถวายความสำราญแก่ราชสำนัก คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นผู้มีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ และสามารถที่จะสนทนาธรรม หรือถกปัญหาที่ลึกซึ้งกับพระราชาได้ ไม่ใช่เป็นเพียงตัวตลก หรือผู้ให้ความบันเทิงเพียงอย่างเดียว สาม ความสัมพันธ์กับพระอินทร์ มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องของคนธรรพ์ชื่อปัญจสิกขะ ท่านผู้นี้เป็นยอดศิลปิน มีความสามารถในการดีดพิณได้ไพเราะอย่างยิ่ง และด้วยความสามารถนี้เองทำให้ท่านได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิด และเป็นที่โปรดปรานของท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ ในพระสูตรชื่อ สักกะปัญญหสูตร เมื่อพระอินทร์ทรงมีปัญหาธรรมที่สงสัยและปรารถนาจะไปทูลถามพระพุทธองค์ พระองค์ก็ได้ทรงให้คนธรรพ์ปัญจสิกขะนี้เอง เป็นผู้นำทางและเป็นผู้ไปขออนุญาตเข้าเฝ้าแทนพระองค์ โดยให้ปัญจสิกขะใช้เสียงพิณและเสียงขับร้องอันไพเราะ เป็นเครื่องเบิกทางให้พระพุทธองค์ทรงพอพระทัยเสียก่อน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า ศิลปะและดนตรีนั้น หากใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ก็สามารถที่จะเป็นสะพานที่จะนำพาเราเข้าไปสู่ธรรมะที่สูงส่งยิ่งขึ้นไปได้ ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย บทบาทของคนธรรพ์ในทางพระพุทธศาสนานั้น จึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของภพภูมิ แม้จะเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ในการสร้างความบันเทิง แต่หากมีบุญเก่าคือสติปัญญาหนุนนำ ท่านก็ยังสามารถที่จะแสวงหาและเข้าถึงสัจธรรมได้ ท่านคือบทพิสูจน์ว่า ศิลปะและธรรมะนั้นสามารถเดินทางไปด้วยกันได้อย่างงดงาม ในคราวหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปบทเรียนที่เราจะได้รับจากเหล่าศิลปินแห่งสวรรค์นี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร